พุ่นน่ะ แก้วโอนตินเขาอะ แก้วน้อยเขาอะ ตื่นมาทำอะไรคะ ตื่นมาทำอะไรแต่ดึกแต่ดื่นคะ จะไปไหนล่ะคะ จะไปไหนล่ะคะ ตื่นมาแต่ดึกแต่ดื่นกับคุณแม่เนี่ยค่ะ นี่แหละคนปลุกอะ ยิ่งกว่าเข็มนะยิ่งกว่านาฬิกาปลุก คนปลุกน้อยๆปลุกนึ่งข้าวค่ะ ยาฟ้าปลุกแม่นึ่งข้าวค่ะ แล้วฉายเหรอ ปลุกแต่เช้ามืดเลยเหรอคะ นึ่งข้าวข้างนอกบ้านเลยเหรอคะ นอกบ้านกับยายลองเลยเหรอคะ หันมาหน่อยค่ะ เละ ร้องเพลงให้แม่ฟังได้ไหมคะ เบากับพระท่านในเป็นเนี่ย กว่าหาเดือน ห้าหกเดือนละหกเดือนละ พี่ดอมยังไม่ตื่น เจ้าของตื่นแต่เช้าเลย เจ้าของตื่นแต่เช้าเลยค่ะ อืม